หนักสุดในรอบ หกสิบ ปีเกิดภาพสะเทือนใจซากปรักหักพังหลังน้ำลดพื้นที่แม่สาย สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายปริมาณน้ำได้ลดลงแล้วหลายชุมชนที่ประสบภัยต่างเร่งทำความสะอาดบ้านเนื่องจากกระแสน้ำได้ทิ้งโคลนจำนวนมากเอาไว้ทั้งในพื้นที่ที่พักอาศัยและก็บนถนน พบว่าย่านชุมชนเกาะทรายและย่านตลาดพลอยซึ่งมีจุดจอดรถใต้อาคารและก็รับฝากรถจำนวนมากพบว่าหลังน้ำลดมีรถยนต์หลายคันจมอยู่ในโคลนบางคันจมลึกเหลือเพียงหลังคาเจ้าของรถทำได้เพียงดูรถของตัวเองว่ายังอยู่ที่เดิมหรือไม่แค่นั้นโดยในพื้นที่ชุมชนเกาะทรายและชุมชนไม้ลุงขนกำลังเจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานทั้งตำรวจทหารอาสากู้ภัยเข้าไปให้การช่วยเหลือในการเปิดเส้นทางสัญจรช่วยผู้ที่ยังติดอยู่ภายในบ้านรวมไปถึงส่งเสบียงอาหารให้กับผู้ที่ประสบภัยทางด้านหน่วยบิน สองศูนย์สามสอง ฝูงบิน สองศูนย์สาม กองบิน สอง จังหวัดลพบุรีที่สนับสนุนฝูงบิน สี่หนึ่งหก ได้นำเฮลิคอปเตอร์ช่วยเหลือผู้ติดค้างในพื้นที่ที่ประสบภัยออกมาอย่างที่ปลอดภัยจำนวนสี่รายบินสนับสนุนส่งอาหารให้กับผู้ประสบภัยชุมชนไม้ลุงขนชุมชนเกาะทรายรวมสี่เที่ยวบินดูสภาพแล้วคงจะต้องใช้ระยะเวลาในการทำความสะอาดอีกนานเลยแหละครับ